ให้การดำเนินงานของรัฐสภา เป็นไปโดยเรียบร้อย ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง บรรลุผลสำเร็จอันดีงาม ตามวัตถุประสงค์ทุกอย่าง และขอให้ทุกคน ที่ประชุมร่วมกัน อยู่ณที่นี้ มีความสุข สวัสดีทั่ว ทุกเมื่อไป
ค่ะหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเปิดประชุมรัฐสภาจบแล้วนะคะ มหาดเล็กรัวกลับ ชาวม่าน ปิดพระวิสูตร ชาวพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึก ทหารกองเกียรติยศถวายเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ